ใช่ค่ะ
ขอความกรุณานะครับ อย่าเปิดนานนะครับ เปิดแล้วก็รีบปิดได้นะครับ
ครับอันนี้ก็แต่งหน้านะฮะอายุเป็นป้าหน้าเป็นเด็กเลยนะวันนี้ฮะโอ้สุดยอดครับ อ่า ผู้เชี่ยวชาญนะฮะบริษัท Clear
ก็สวัสดีท่านผู้นำนะคะ
มีหลายมุมให้เลือกฮะตัวนี้ฮะ ท่านนั้นกำลังตบอยู่เลยนะฮะ
ค่ะ วันนี้คุณพ่อแสดงว่าคุณพ่อเพิ่งเริ่มเข้ามาใช่ไหมคะอ่าสัมภาษณ์เลยค่ะ คนใหม่ของเรานะคะ วันนี้เข้ามา ไม่ทราบว่าท่านชวนมาว่ายังไงคะ
ท่านชวนมา ท่านบอกว่า อันนี้ท่านแนะนำก่อน ชวนให้ชวนแล้วเราก็เชื่อเชื่อผู้ที่นำมา วันนี้ก็เลยอยากจะให้ คนที่ทำงานจริงหรือว่าที่เราประชุมกัน ว่าเป็นจริงขนาดไหนก็เลยเชื่อแล้วแกก็ชวนชวนแล้วผมก็ไปวันนี้ก็คงจะรู้ว่า อะไรเป็นอะไร
เอ่อไม่ทราบว่าเดินทางมาจากไหนคะ
นี่มาจาก